บันทึกข่าวแรกก็เลยนะครับในโอกาสของพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับหลายจังหวัดจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ เริ่มกันที่จังหวัด songkhla ก่อนเลยนะน้องต้าหนุ่ยนะ
ค่ะ
นายสมนึกพรหมเกี้ยวผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla ครับเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับซึ่งจัดขึ้นที่หอประชุมจังหวัด songkhla โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัด songkhla คณะรองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla พร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนราชการและก็ประชาชนชาวจังหวัด songkhla เข้าร่วมนะครับโดยในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นก็วางพานพุ่มทองพานพุ่มเงินเปิดกรวยกระทงดอกไม้และก็ถวายคำนับเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นประธานในพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลแล้วกล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลจากนั้นครับรองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla นำผู้เข้าร่วมพิธีแสดงความจงรักภักดีและถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดินพร้อมนำผู้เข้าร่วมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลและรวมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงสดุดีจอมราชาพร้อมกล่าวนำทรงพระเจริญ3ครั้งด้วยกันนะครับโดยประชาชนทุกหมู่เหล่าเนี่ยต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องไปทั่วห้องประชุมเลยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดตรังค่ะนายทรงกฎสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็ได้มอบหมายให้นายสกุลดำรงเกียรติกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มแล้วก็พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตรังภาครัฐภาคเอกชนเข้าร่วมพิธีในพิธีค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็ได้ถวายเครื่องราชสักการะพานพุ่มเงินพานพุ่มทองเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นค่ะประธานในพิธีก็ได้จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลแล้วก็กล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติจากนั้นก็ได้นำประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมร้องเพลงสดุดีจอมราชาแล้วก็ได้กล่าวนำทรงพระเจริญสามหนเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้วก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ส่วนที่บริเวณอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาศาลากลางจังหวัดสตูลครับนายชาตรีณทลางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะวางพานพุ่มและก็จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ โดยมีรองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสตูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และก็พสกนิกรทุกหมู่เหล่าครับ เข้าร่วมพิธีดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ภายในพิธีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ วางพานพุ่มทอง พานพุ่มเงิน จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พร้อมนำเกล้าถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้นำข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ ภาคเอกชน และประชาชน ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีจอมราชา และก็พร้อมใจกัน ร่วมกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สามครั้งอย่างพร้อมเพรียงครับ
ส่วนที่ลานศิลปวัฒนธรรมหน้าศาลากลางจังหวัดปัตตานีค่ะ นายสนั่น สนธิเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ก็ได้เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และก็วางพานพุ่ม และพิธีถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง โดยในพิธีค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ก็ได้ถวายความเคารพ และก็เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ถวายธูปเทียนแพ วางพานพุ่มทอง พานพุ่มเงิน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นค่ะก็ได้จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล และก็จุดโคมเทียนต่อจากเทียนมงคล ก็ได้กล่าวถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นผู้ร่วมในพิธีก็ได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี แล้วก็เพลงสดุดีจอมราชาร่วมกันค่ะ
และที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาครับ นายธีรุต ศุภวิบูลย์ผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ พร้อมกล่าวถวายพระพรชัยมงคล ร่วมกันร้องเพลงสดุดีจอมราชา และกล่าวนำทรงพระเจริญ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ครับ
นี่นะคะ ก็หลายภาคส่วนนะ ก็จะได้มีการจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะ แล้วก็พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็จะเห็นนะคะว่ามีทั้งหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ แล้วก็ตลอดจนพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าเนี่ยไปเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ ถือว่าเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์เลยนะ ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ